ท่านผู้ชมครับ ในส่วนของสสเองเขาก็จะมีความเคลื่อนไหว วันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยสสอีสานพรรคเพื่อไทยนะครับ หลายท่านเลยนะฮะ มีคุณอดิศรคุณเอกธนัทสสหนองคาย คุณชนกจันทาทองสสหนองคาย คุณชยาภาสินทุไพร นะคุณขติยาสวัสดิผลก็ ร่วมกันแถลงข่าว เตรียมที่จะเสนอ กระทู้สด เรื่องแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะคุยกับคุณ ธีระชัย แสนแก้วนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งนะครับที่ร่วมยื่นตรวจสอบในเรื่องนี้ด้วยและพรุ่งนี้จะมีการ ยื่นตั้งกระทู้ถามนะครับ สวัสดีคุณธีระชัยครับอยู่ในสายแล้วนะครับ
สวัสดีคุณเอกครับสวัสดีครับ
<coughs> ครับคุณธีระชัยครับพรุ่งนี้ที่ เพื่อไทยจะตั้งกระทู้ถามกันเนี่ยเรื่องของความช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอลเนี่ยมี ความคาดหวัง นะหรืออยากจะให้ภาครัฐเนี่ยเขาทำอะไรบ้างฮะเวลานี้
คืออย่างนี้นะครับ ตามวาระงานของพรุ่งนี้วันพุธไม่มีกระทู้แต่เรามอบหมายให้ท่าน ให้ท่านสสจังหวัดหนองคายคุณชนก จันทาทองเป็นผู้หารือซะก่อนนำร่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
อืม
แล้วก็วันพฤหัส เรามอบหมายให้คุณวัชรพลขาวขำสสจังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นผู้
อืม
ตั้งกระทู้สดเพื่อถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ นะครับ
ครับ
แล้วทีนี้นี่ข้อหารือก็คือว่าณวันนี้นี่ หน่วยงานของราชการนี่นะ ได้ทำอะไรไปบ้างแล้วเราก็ติดตามข่าวเหมือนข่าวที่กับคุณเอกข่าวมติชนข่าวไทยรัฐข่าวอะไรต่างๆนี่ นะครับเอ่อแต่เราต้องการอยากทราบข้อเท็จจริงจริงๆเพราะว่าข่าวแต่ละหน่วยนี่มันก็ไม่ตรงกันเท่าไหร่
อืม
นะครับ วันนี้ตัวผมเองในฐานะเป็นกรรมการแรงงานก็ได้พาได้พาคณะนะครับประธานกรรมการแรงงานก็ไปที่กระทรวง เพื่อที่ไปสอบถามในเรื่องนี้ด้วยนะครับที่กระทรวงแรงงาน
อืม
แล้วเขาก็รายงานมาเป็นบางส่วนตามที่เป็นข่าวนั่นแหละฮะก็มี โดย ข้อมูลพื้นฐานทั่วไปว่าแรงงานของ ประเทศไทยไปอยู่ตรงนั้นเท่าไหร่อ่ะสองหมื่นกว่าสามหมื่นสามหมื่นกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเสร็จแล้วจังหวัดอุดรธานีมีเท่าไหร่อ้าวมีมากกว่าเพื่อนก็สี่พันกว่า
ครับ
แล้วทีนี้มีผู้มีผู้ที่ประสบอย่างนี้เท่าไหร่อยู่ในแวดวงนี้ประมาณห้าพันคนอยู่ในเมืองเนี้ยเมืองที่เขารบกันอยู่เนี้ยห้าพันคนและเจอเท่าไหร่
อืม
นะครับพอเจอเท่าไหร่อ่ะก็ถามแล้วก็ซักถามไปว่าอ้าวมีบาดเจ็บเท่าไหร่ถูกจับไปเท่าไหร่เอาถูกจับไป สิบเอ็ดคนบาดเจ็บเก้าคน ตายไปแล้วสิบแปดคนนะวันนี้นะครับตามข่าวนะครับก็ข่าวที่เดียวนี้ค่อนข้างข้อเท็จจริงแล้วเพราะว่าเมื่อบ่ายสามผมตามข่าวไปว่าทางกระทรวงแรงงานได้แถลงออกมาแล้ว
อืม
ข่าวก็ตรงกันแล้วเราก็จะถามลักษณะนี้แล้วเราจะดูแลเยียวยายังไง นะครับของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะจังหวัดอุดรธานีคุณเอก
อืม ครับ
ตายไปแล้วสามคนและถูกจับไปหกคน นะครับเฉพาะจังหวัดอุดรนะจังหวัดอุดรนะ
อ๋อ ฮะ
นะครับจังหวัดอุดร ขอนแก่นคนหนึ่งผัวเมียเมียอยู่ขอนแก่นผัวอยู่อุดรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับก็ถูกจับไปไม่รู้ยังยังไม่ได้ปล่อยมาเป็นตายร้ายดีอะไรยังไง แต่แต่สาสาเหตุที่ผมรู้ทำไมตาย คือถูกจับไปแล้วก็ถูกยิงเพื่อนรอดมาได้ก็ส่งข่าวมาที่ ที่จังหวัดนะครับส่งข่าวมาที่บางทีก็ไม่รู้จักชื่อก็มีอันนี้ก็เช็คข่าวไปแล้วเราก็รู้จักชื่อ
อืม
ชื่อเล่นชื่ออะไรต่างๆแต่ตอนนี้ทางที่บ้านในเขตเลือกตั้งของของผมเนี่ยนะคุณเอก
ครับ
อำเภอกุมวาปีนี่เสียชีวิตไปสองคนเสียชีวิตไปสองคนแล้วก็ตำบลเดียวกันด้วยนะครับ
อืม
อำเภอกุมวาปีซึ่งทางจังหวัดก็คอยไปดูแลนายอำเภอแล้วก็ ทุกส่วนก็ออกไปดูแล เป็นเบื้องต้นแล้วกางเต็นท์แล้วเพื่อรอรับศพ แล้วส่วนหนึ่งอีกคนนึงก็อยู่อำเภอหนองหานนะครับ
อืม
ที่ที่ตายไปนะที่รู้นะครับ และไอ้ที่ถูกจับไปยังไม่รู้ชะตากรรมนี่อีก และในขณะเดียวกันตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ตามที่เราได้เช็คไปทางราชการนี่ก็บอกว่า เที่ยวบินลำแรกที่จะเอาคนเจ็บที่พอเดินทางมาได้เนี่ยมีสิบห้าคนที่จะเดินทางมาพรุ่งนี้นะครับ
อืม
แล้วต่อไปอีกก็ลงชื่อกันไปมีความประสงค์นี่ต้องการที่จะ กลับมาประเทศไทยเนี่ยก็ สองพัน น่าจะ สองพัน กว่าคนนะครับ สองพันแปดร้อย
อืม
สองพันเก้าร้อย แล้วล่ะ เมื่อเช้านี่ สองพันแปดร้อย คนที่เขารายงานมานะครับ
ครับ
รายงานให้กรรมาธิการทราบ แล้วนอกจากนั้นนี่ก็จะทยอยมาเรื่อยๆเพราะว่าน่านฟ้าเริ่มเปิดเมื่อไหร่แล้วก็จะจะใครอยากมาก็ให้มาก่อน
อืม
นะครับให้มาก่อน และที่สำคัญที่สุดก็ถามไปอีกว่าค่าใช้จ่ายจากกองทุนของที่ไปของซาที่ที่ที่ไปอิสราเอลเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรให้เขาเท่าไหร่ นะครับพอกลับมาเอาค่าค่าใช้จ่ายก็ให้หมื่นห้าพอกลับมาอ่าอ่าถ้าบาดเจ็บที่ไม่มากก็จะได้ หมื่นห้าอะไรลักษณะนี้
ครับ
แล้วทีนี้ถ้ามีการพิการ ก็จะให้ เอ่อ ก็ให้เป็นรายละเอียดต่างๆให้เป็นเดือนนะครับให้เป็นเดือนแต่ถ้าเสียชีวิตนี่ก็คือ สี่หมื่น บาทต่อเดือน
ฮะ
เอ่อต่อเดือนจนตลอดเป็นกองทุนที่ทางกระทรวงแรงงานที่เขารายงานมานะครับถ้าถ้าพิการหนักไม่สามารถทำอะไรได้นี่ก็จะสามารถได้ตังค์แต่ถ้าเสียชีวิตเลยเนี่ยเสียชีวิตเลยนี่ถ้ารวบรวมทั้งหมดเนี่ยคิดเป็นตัวเลขเงินไทยเนี่ย
ครับ
ที่เท่าที่พี่จำได้นะหนึ่งล้านสี่แสน สี่หมื่นกว่านะครับที่เป็นกองทุนที่เขารายงานเข้ามานี่คือผู้เสียชีวิตนะครับ
อืม
แต่ผู้บาดเจ็บบาดเจ็บตามเปอร์เซ็นต์ของการบาดเจ็บนะครับซึ่งก็ว่าไปตามอันนี้เป็นข้อมูลเปิดเผยอยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกันณวันนี้เรามีความต้องการอยากจะให้ทางรัฐบาลและบูรณาการกันนะครับไม่ว่าจะเป็น กระทรวงกลาโหมกระทรวงต่างประเทศกระทรวงกลาโหมก็ต้องเอาเครื่องบินไปนะครับเอากลับมากระทรวงต่างประเทศก็ต้องไปเจรจาในการจัดการและกระทรวงสาธารณสุขก็พอกลับเขากลับมาก็ต้องดูแลรักษากระทรวงแรงงานก็ต้องจัดการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องเยียวยาเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่างๆที่เข้าไปเนี่ยครับที่ถูกต้องตามตามกฎหมายที่เป็นสมาชิกของกองทุนอะไรลักษณะนี้แล้วทีนี้หลังจากที่เขา
อืม อืม
ผู้ที่ไม่เป็นอะไรที่เขามีความประสงค์กลับมา แต่ถ้าหากว่าเขาต้องการ จะกลับไปทำงานในประเทศอิสราเอลภายหลังสงบศึกแล้วเนี่ย
อืม
ตาม เราก็ขอร้องเขาในฐานะไอ้เราเป็นผู้แทนเนาะสสเป็นกรรมการเราก็บอกเขาว่า ควรที่จะให้เขาไปฟรีได้ไหมเพราะว่าเขาไปทำงานไม่กี่เดือนบางคนเจ็ดแปดเดือนเป็นหนี้เป็นสินอะไรลักษณะนี้ก็มาเจอเหตุการณ์อย่างนี้แล้วกลับมาก็ต้องมาเป็นหนี้เป็นสินต่อ
อืม
นะครับ อะไรลักษณะนี้ไอ้สิ่งไหนที่มันพอสม มาพาควรในการที่จะเจรจาเขาต้องการอยากจะไป ทำงานที่ไหนเพื่อที่จะให้เขารอดพ้นจากเรื่องอย่างนี้อันนี้คือคือเรื่องที่เราจะจะคุยจะถามนะครับจะถาม
ครับ
ให้ ข้อมูลไปเพื่อที่จะให้ท่านสสวัชรพลขาวขำเป็นผู้ ยื่นกระทู้ถามกระทู้สดนะครับ กระทรวงต่างประเทศก็ยินดีที่จะมาตอบกระทู้สดแล้วเพราะว่าเราเป็น
อืม
เพื่อไทยแล้วก็รัฐมนตรีก็เป็นพรรคเพื่อไทย นะครับ
ครับ
ก็เราเราก็จะถามเอาข้อมูลข้อเท็จจริงตัวเลขจนถึงวันที่นั้นอ่ะมันทุกวันทุกวันนะฟังคุณคุณเอก
ครับ
มันทุกวันแล้วก็มันเพิ่มทุกวันเมื่อวานตายสิบสองวันนี้สิบแปดแล้ว
อาใช่ ครับ
แล้วมันจะยิงหัวใครอีกก็ไม่รู้ตัวประกันในหน้าหน้าสงสารมาก แล้วเราจะเยียวยายังไง
อา
เยียวยาผู้ที่อยู่ ผมก็ได้เสนอไปนะครับได้เสนอไปบอกว่าให้กระทรวงแรงงาน ต้องกระจายไปอยู่ที่ จังหวัดต่างๆเพื่อที่จะเป็นวอลลุ่ม
อืม
วอลลุ่มในการประสานงานในการจัดการในการที่จะให้ผู้ ญาติพี่น้องเขา มาสะดวกนะครับ
อืม
เขาจะต้องมาติดตามทุกวันทุกวันบางที จะติดตามทางโซเชียลติดตามทางโทรศัพท์นี่มันก็มันก็ไม่ได้ทั้งหมดนะฮะ
อืม
ให้เขามาติดตามที่จังหวัดเลยลักษณะนี้แล้วทีนี้กระทรวงแรงงานก็จะตั้ง จะตั้งให้ครบทุกทุกจังหวัดที่มีแรงงานไปนะครับ
อืม ครับ ครับ คุณธีระชัย
อาจจะเป็นแบบนี้คุณเอก
ครับ ครับ คุณธีระชัย ใน ในพื้นที่เอง คุณธีระชัยได้ ได้มีเสียงสะท้อนจากญาติพี่น้องของผู้ที่ ที่ไปใช้แรงงานอยู่อิสราเอลบ้างไหมฮะ เขา เขา ตอนนี้เขาอยากได้อะไรเร็วที่สุด เขาอยากรู้อะไร
คือตอนนี้เขาอยากรู้ข่าวว่าญาติพี่น้องเขาเนี่ย ไปอยู่ตรงไหนจุดไหนถูกจับไปแล้วเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เป็นตายร้ายดีอย่างไรใช่ไหมครับอันนี้คือประเด็น
อืม
ประเด็นที่ที่ที่เขาสอบถามในส่วนที่รู้รู้จากเพื่อนนะรู้จากเพื่อนนะคนนี้ในตายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คนนี้ตายรู้จากเพื่อนนะไม่ได้รู้จากทางการรู้จากเพื่อนที่ไปทำงานด้วยกันแต่บังเอิญมันรอดมา
ฮะ
นะครับแล้วทีนี้ก็ทางการก็มามาติดตามมาก็ก็ไม่รู้คือเราก็ไปโทษทางการไม่ได้เพราะว่ามันมันจะต้องเช็คเช็คบริษัทที่เขาไปนะครับ
เออ
เช็คบริษัทที่ที่เป็นที่เขาไปทำงานเนี่ยนะครับบริษัทของไทยบ้างอะไรบ้างนายนี้นายนี้มันเป็นตายร้ายดีอะไรยังไงนี่ถึงจะรู้รู้ชื่อจริง
อืม ครับ ครับ
แต่บังเอิญในกรณีที่อยู่ในพื้นที่ของของผมนี่นะพื้นที่อำเภอกุมภาวะปีนี่ในตำบลเชียงแหวเนี่ยนะ สองทั้งสองคนคนเลยนะคนละหมู่แต่เสียชีวิตแล้วนะครับเสียชีวิตแล้วก็รอศพอย่างเดียวมาทำบุญ
ฮะ อันอันนี้อันนี้รู้รู้ชื่อรู้ที่อยู่หมดแล้วใช่ไหมครับ
ซึ่ง รู้ที่ชื่อรู้ที่อยู่นะครับรู้ชื่อรู้ที่อยู่จากเพื่อน นะครับเขามาบอกก่อนเขาโทรศัพท์มาบอกญาติก่อนนะครับ
เออ
แล้วเราก็ไปแจ้ง แจ้งแจ้งจากทางแรงงานและแจ้งทางทางราชการอันนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วล่ะ อุดรเนี่ยวันนี้นี่ตายสามแล้วนะครับ
ครับครับครับ
เออแล้วก็นครพนมหนึ่งหนองคายหนึ่งอะไรลักษณะนี้ก็ก็ถูกจับไปหนึ่งในสิบเอ็ดคนเนี่ยมันจะเหลือกี่คน
ครับครับ
ใช่ไหมครับ นี่ก็คือเป็นอืม
ครับแต่ว่า ครับแต่ว่าแต่ว่าส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยที่ที่ผมเห็นหลายคนสะท้อนมาเนี่ยจากโซเชียลเองหรือว่าจากคนในพื้นที่ก็จะมีคนบางส่วนบางกลุ่มที่แสดงเจตจำนงว่าไม่กลับ ขอขอขออยู่ต่อเพราะกลัวเรื่องของกลับมาแล้วจะกลับไปไม่ได้
อันนี้ ใช่ครับก็จะมีบางส่วนนะครับมันเยอะคนสามหมื่นกว่านะฮะสามหมื่นกว่าคนถ้าตัวเลขกลมๆเลยนะฮะสามหมื่นแปดสามหมื่นเก้า นะครับที่ไปอยู่ที่นั่นแต่ในเมืองนี้ประมาณห้าพันคนแต่แสดงตัวที่จะในเมืองนี้นะ ในเมืองที่มันมีปัญหานี่นะนะครับประมาณห้าพันคนห้าพันกว่าคน
อืม
แล้วทีนี้เขาไม่แสดงตัวที่จะกลับมาเขาก็คงจะอยู่ห่างไกล ห่างไกลกันอยู่เพราะว่าเกรงว่าถ้ามาแล้วแล้วประเด็นต่อไปอีกก็คือปัญหาต่างๆที่เรา ที่เราได้พูดครอบคลุมไปหมดว่า ว่าในกรณีที่เขาออกจากที่ ที่เดิมใช่ไหมครับ
อืม
แล้วยังมีคนมา ช้อนไปใช้แรงงานอย่างอื่นนี่ต้องต้องดูแลให้ชัดเจนทางแรงงานทางทูตแรงงานทางสถานทูตไทยนี่ก็ต้องดูแล ให้ความอนุเคราะห์เขาอย่างตรงไปตรงมาไม่ใช่ว่าบาปซ้ำกรรมซัดเวลาเขากลับไปแล้วก็ไปเจอแรงงานกดขี่แรงงานเข้าไปอีก
ฮะ อ่ะเดี๋ยวนะ
ตัวนี้เนี่ย
ครับคุณธีรชัย
อืม
หมายความว่าพอมีคนไทยที่อพยพออกจากจุดที่เป็นจุดเสี่ยงออกจากงานตรงนั้นแล้วปรากฏถูกให้ไปทำงานอีกที่หนึ่งเหรอฮะ
ครับผมครับผมก็ยังพอมีอันนี้อันนี้ตามตามตามที่ว่ามานะครับตามที่เรารู้ทางทางทางสื่อนะครับ
อืม
อืมไม่อยาก
อืม
ก็คือไปไปทำได้แต่อย่าไปกดเหมือนเหมือนทาสแรงงานต่อ
ครับ
ใช่ไหมฮะก็ก็ให้ทางทางการทางราชการของไทยเราเนี่ยได้คอยดูแล
ครับ
สอดส่องว่าคนที่ยังเหลืออยู่ที่ไม่อยากกลับเนี่ยก็คอยดูใช่ไหมครับให้เขาได้ทำงานได้มีขวัญกำลังใจพอเขาได้กลับมาใช้หนี้ใช้สินเขาได้ นะครับในส่วนที่
เออ
สองพัน กว่าคนที่จะกลับมาเนี่ยนะ เขาก็ยินดีที่จะได้กลับมางวดต่อไปก็คงจะลำละแปดสิบคนอะไรอะไรได้นะฮะ
อืมอืม
ไปเรื่อยๆนะครับด้านฟ้าเปิดก็ไปไปรับแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับปะปะ
ไปรับกลับมาแล้ว
ครับประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งคุณคุณธีรชัยเมื่อกี้คุณธีรชัยพูดมาแล้วล่ะแต่ว่าผมอยากให้ขยายความนิดหนึ่งว่ามันมีโอกาสที่ในส่วนของกรรมาธิการแรงงานเนี่ยจะช่วยเหลือเขาได้ไหมฮะในกรณีที่เขากลับมาแล้วแล้วสมมุติว่าเหตุการณ์มันดีขึ้น แล้วเขาเนี่ยอย่างที่บอกเขากู้หนี้ยืมสินมาไอ้ค่าตั๋วเครื่องบินเขาก็ไม่มีอ่ะแล้วเขาจะกลับไปเนี่ยเอ่อมันมีโอกาสไหมครับที่เราจะออกค่าเดินทางให้เขาเนี่ยบินกลับไปทำงานได้อีกครั้งหนึ่ง
ตัวนี้แหละนะครับที่เราจะต้องมันจะมีเงินอะไรต่างๆของทางรัฐทางกองทุน หรือแรงงานที่กระทรวงแรงงานที่เขามีอยู่แต่เราได้นำเสนอไปแล้วว่าถ้าเขากลับไปอย่าให้เขาได้เสียค่าหัวอีกใช่ไหมครับค่าเครื่องบินอีกให้เขาได้กลับไปทำงานเหมือนเดิมได้ไหมเขาหนีภัยมา ถ้าเขากลับมาเขาก็ไม่มีงานทำก็เป็นหนี้สินนะฮะอย่างนี้ที่ที่เราเป็นห่วง
อืม ครับ
พวกเราเนี่ยแหละเป็นห่วงก็คือสสนี่แหละกรรมาธิการเนี่ยเป็นห่วงก็เลยได้นำเสนอไว้แต่เราคงเราคงจะต้องมีการคุยกันอีกหลายตั้งนะครับ
อืมอืม
นะครับในในเรื่องนี้เราต้องการ เอ่อต้องการให้เขาไม่ต้องไปมีต้องเสียค่าใช้จ่ายอีกนี่คือความประสงค์ ความประสงค์ของ เพราะว่าจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินนี่ก็ต้องเป็นหนี้ซ้ำสองซ้ำสามบางคนไปยังไม่ถึงหกเดือนเลยครับ อ่าแปดเดือนอย่างเงี้ย
อืม
หนี้สินกว่าจะครบได้เนี่ยนะมันจะเป็นอย่างนี้เสียค่าหัวคงคิวกันแต่การไปกันมาก็ไปแบบถูกต้องเนี่ยแหละมันก็ต้องเสียตังค์นะครับ
ครับ อืม
นะฮะ
ครับครับ
ก็เงินเดือนเดือนละสี่ห้าหมื่นบาทเนี่ย ที่เมืองไทยมันไม่มีเขาไปค้าแรงงานขายแรงงานส่วนใหญ่ก็ไปทำพวกไอ้เกี่ยวกับเรื่องเกษตรนะครับ
อ่า ครับ
ไปแพ็คของไปทำอะไรลักษณะนี้ก็ถือว่าเงินเดือนสูงอ่ะที่นู่นอ่ะ
อ่าครับ
ก็ไปชั่วครั้งชั่วคราวคนเรามันยากจนหน่อยนะก็ต้องไปเงินเดือนสี่ห้าหมื่นก็เท่ากับเงินเดือนนายอำเภอแหละครับ
อืม ครับครับ
อืม
ครับผมโอเคโอเคครับคุณธีรชัยครับก็เดี๋ยวคงคงจะต้อง ติดตามกันต่อนะครับแล้วก็หวังว่าเดี๋ยวกรรมาธิการแรงงานน่าจะพยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่กับพี่น้อง
ครับก็ประสานงานกับทางรัฐบาลประสานงานกับแรงงานคนละส่วนนะครับก็ก็ก็ประสานงานให้รัฐบาลบี้ให้รัฐบาลช่วยอย่างรวดเร็วครับคุณเอกครับ
ครับครับโอเควันนี้ขอบคุณมากครับคุณธีระชัยครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ครับคุณธีระชัยแสนแก้วนะครับในฐานะของรองประธานกรรมาธิการแรงงานสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็เป็นสสจังหวัดอุดรธานีของพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับถ้าดูข้อมูลล่าสุดที่คุณธีระชัยบอกว่าที่อุดรเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมีเสียชีวิตสาม นะครับเสียชีวิตสามคนแล้วก็ถูกจับไปทั้งหมดเนี่ยหกคนนะครับก็เป็นหกคนในสิบเอ็ดคนที่ตอนนี้ตัวเลขยังคงยืนยันอยู่เท่าเดิมนะครับก็ทาง พื้นที่เองทางกรรมาธิการแรงงานเองก็พยายามที่จะ ไป บี้หรือไปกดดันให้กระทรวงแรงงานเอ่ยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอ่ยดูแลพี่น้องคนไทยให้ดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะประเด็นที่หลายคนเป็นห่วงนะครับว่าอ่ะโอเคแหละฉันยอมกลับมาแล้วเพื่อเพื่อชีวิตปลอดภัยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย จะกลับไปยังไงอีกครั้งหนึ่งเมื่อสถานการณ์สงบลงเราจะมีโอกาสกลับไปทำมาหากินได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับคุณธีระชัยบอกก็พยายามที่จะหาช่องทางนะครับหางบประมาณนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือ คนที่ต้องกลับมาแม้ว่ายังไม่ครบกำหนดเวลายังไม่ครบสัญญานี่นะครับอ่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่กระทบกับคนไทย นะครับไปกระทบกับเรื่องของความรู้สึกด้วยนะครับเพราะมีคนเสียชีวิตจำนวนหนึ่งก็ขอให้ตัวเลขสิบแปดเนี่ยเป็นตัวเลขสุดท้ายแล้วกันนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตไปมากกว่านี้และสิบเอ็ดคนที่ถูกจับกุมก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ